โอเคผมโอเคผมวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะผมก็กลับมาพบกับเดิมกับ DVG Channel เช่นเคยผมแล้ววันนี้กับเกม Roblox เช่นเคยผมแบบมีชื่อว่า MeepCity นะครับ โอเค วันนี้ก็เมื่อ part ที่แล้วผมที่ผมเล่นเป็นตัวอะไรอะปีเตอร์แล้วผม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นเลนาบ้างนะผม มาดูซิว่าเลนาจะมีความแบบว่าจะจะมีจะมีจะมีงานทำที่ดีกว่าปีเตอร์หรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้นะ ก็ต่อไปก็วันนี้เล่นเป็นเลนาก่อนกว่าเนาะเพราะว่าผมยังมีอีกเยอะแยะเลยที่ผมทำแล้วก็จะมีอะไรอะ ตัวละครหลายตัวเลยตอนที่ผมเคยเล่นก็จริงๆผมก็ตั้งชื่อเป็นตัวละครในนี้เลยนะเป็นนามสมมุติทั้งหมดเลย คราวนี้ผมก็จริงๆเลนานี่ผมสร้างสร้างพร้อมกับปีเตอร์เลยแล้วก็เนี่ยแล้วก็โจนาธานสร้างหลังเลนา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวละครเพิ่มมาอีกหรือเปล่านะ วันนี้ก็วันนี้ part เมื่อ part ที่แล้วผมก็เล่นเป็นตัวปีเตอร์ไปแล้วเนาะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นเลนาบ้างดีกว่านะว่าเออจะมีงานที่ดีกว่าปีเตอร์ไหมที่แบบว่าปีเตอร์มันก็แค่ตกปลานะผม เลนาก็อาจจะตกปลาด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเลนาก็ก็ก็อาจจะมีงานทำที่ดีกว่าปีเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็โอเค ก็จริงๆแล้วเลนานี่คือผมเอาชื่อมาจากนักร้องนักร้องเกาหลีวงคริสตินนั่นแหละคนที่สวยๆคนที่สวยที่สุดนั่นแหละมาทำเป็นมาตั้งเป็นชื่อตัวละครอะไรเงี้ยเนาะ ก็ไม่เป็นไรก็ตอนนี้ก็ไปต่อไปก็กำลัง มาดูซิว่าเลนาใส่เลนาแฟนของปีเตอร์ว่าตอนนี้มี ก็ไม่รู้ว่าจะมี จะมีงานทำที่ดีกว่าปีเตอร์ไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยว part นี้จะให้ดู เลนาใส่เนาะ ว่าชุดที่เลนาใส่มันเป็นยังไง ก็โอเค ก็ไม่แน่นะ อืม นะครับว่ามาดูซิว่าเลนาจะมี ว่าว่าเลนาเนี่ยจะมี ดูซิว่าวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่าเออเลนาเขาใส่ชุดประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน เรามาดูกันเนาะโอเคจะเป็นประมาณนี้เนาะโอเค ค่อยๆนะครับผมสองตัวได้แล้ว รับเพิ่ม มาตก นี่นะครับผมนี่และนี่คือพฤติกรรมนี่นี่คือชุดที่เรนาใส่นะครับนี่ เรนานะครับเอาโอเคขายเลยนี่เราได้เงินมาแล้วครับหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เออโอเคมาตกปลาต่อครับผม เรากะว่าจะเอาเงินให้เยอะๆกว่านี้เลย แน่นอนครับผม ช่วงนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะช่วงที่เรียกว่าอะไรอะ ช่วงที่โควิด สิบเก้า ช่วงนี้เชื่อว่าโรงเรียนของคุณผู้ชมน่าจะเปิดเทอมแล้วนะครับผม ใช่เออใช่เออโอเคเออเออใช่เออช่วงนี้โรงเรียนคุณผู้ชมน่าจะเปิดเทอมแล้วเนาะ ก็ ก็เชื่อว่าโรงเรียนคุณผู้ชมน่าจะเปิดเรียนแล้วเนาะเพราะว่า อะไรเนาะเพราะว่าสาเหตุโรงเรียนที่คุณผู้ชมปิดเพราะว่าอะไรอะ โควิด สิบเก้า มันระบาดอะเนาะก็ไม่เป็นไรผมช่วงนี้ก็โควิด สิบเก้า ระบาดก็เออดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะครับ ก็โอเคก็เป็นห่วงก็เป็นห่วงทุกคนมากนะครับเป็นห่วงมาก ก็โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็คงมีประมาณนี้เนาะก็ก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะก็ ก็โอเคช่วงนี้ก็เออระวังตัวเองด้วยเนาะโควิด สิบเก้า มันระบาดนะเนาะช่วงนี้เพื่อนผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นไข้เนาะเพราะว่าอะไรอะ น้องสาวผมช่วงนี้ก็ป่วยอะไรอย่างเนาะครับผมก็โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นห่วง ได้นะครับ โอเค ก็เออก็ประมาณนี้เนาะก็ ช่วงนี้ก็โควิด สิบเก้า ไม่มีคนป่วยนะครับก็โอเคก็เป็นห่วงก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็โอเค ก็ก็มันประมาณนี้ก็ ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เราจะทำความสะอาดบ้านเราดีกว่าเนาะ บ้านนะครับ วี วี แรซี่นะครับผมไปนี่ครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาหากันดีกว่าไป เอ๊ะ มาเมื่อกี้ ค่ำไม่เมื่อกี้ที่เมื่อกี้ที่เพลย์กราวด์มันบอกว่าค่ำ พอมาที่นี่คือเช้าซะงั้น โอ้ นี่ นี่ผมเราจะมาหาปีเตอร์กันเนาะ ก็ประมาณเนี้ยเนาะปีเตอร์ นี่เนาะนี่ก็เป็นบ้านของเลนานั่นเองเนาะแต่จริงๆเป็นบ้านของปีเตอร์แหละ นี่ผม แอบคิดถึงมากเลยนะครับ เปิดดูทีวีดีกว่า อืม นี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราเรายัง ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> กับทีวีเนาะ ทีวีอะไรเงี้ย เอาทีวีไว้ไหนดี <laughs> ทีวีเก่า ไม่ต้องหรอก ทีวีเก่าไม่ต้องใช้หรอก เพราะว่า นี่ผมชุดของปีเตอร์เนาะ ก็ตอนแรกกะว่าจะเปลี่ยนนะนะ อ๋อจริงๆเป็นชุดเป็นบ้านปีเตอร์อะไรเป็นชุดปีเตอร์อะไรเงี้ยเนาะ จริงๆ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 กะว่าจะเปลี่ยนซะหน่อย เปลี่ยนชุดเป็นเอาเดี๋ยวเมื่อกี้เราเป็นเลนาแต่คราวนี้เราเป็นปีเตอร์ซะงั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลนาเลนา เมื่อกี้เราเล่นเป็น เมื่อกี้เราเล่นเป็นเมื่อกี้เราเล่นเป็นเลนาไปแล้วเหรอโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาดูก่อนหาหาชุดก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเลือกชุดให้เลนาก่อน เฮ้ย โอเค ก็คงจะมีประมาณนี้เนาะ ก็โอเคผม ก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมก็อย่าลืมกดทืบไลค์ครับผมก็โอเค ขอบคุณที่ดูนะครับ โอเคครับ